สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพูนจะทำไข่พะโล้สูตรง่ายๆนะคะ จะใช้ผงพะโล้สำเร็จรูปซองแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะใช้ กระดูกอ่อนหมูนะคะ แล้วก็มีไข่ วันนี้ใช้ไข่7ฟอง ทำง่ายๆ เสร็จเร็ว เสร็จภายใน 30 นาที เรามาต้มไข่กันก่อนนะคะ จะต้มไก่ประมาณ 10 นาทีค่ะ เราต้มไข่ได้ 10 นาทีแล้ว เราก็ปิดไฟค่ะ จะเอาไข่ไปนอกน้ำเย็นก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไป ก็เอาหม้อที่จะทำใส่น้ำมาตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟให้น้ำเดือดเลยค่ะ พอน้ำเริ่มจะเดือด <coughs> เราก็เพิ่มกระเทียมทุบแล้วก็รากผักชีลงไปเพิ่มความหอมนะคะ ใส่ลงไปก่อนนิดนึง เสร็จแล้วเราก็ใส่ผงพะโล้สำเร็จรูปลงไปเลยค่ะ เพื่อเพิ่มสีสัน เราจะใส่ ซีอิ๊วดำหวานลงไปหน่อยนึงค่ะ เพิ่มสีสันลงไปค่ะ แล้วเราก็ใส่ ซี่โครงอ่อนหมู ลงไป ง่ายมาก พอน้ำเดือดเราจะลดไฟลงเป็นไฟกลางๆนะคะ เพื่อเคี่ยวให้กระดูกหมูเปื่อย ลดไฟกลางๆลงแล้วนะคะ แล้วต่อไปเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ เคี่ยวต่อไปสักพักหนึ่งค่ะ เราเคี่ยวได้สักพักแล้วก็มาดูค่ะ นี่ค่ะ โอ้ หมูสุกหรือยัง ชิมรสชาติดูค่ะ ชิมรสชาติดู ใส่น้ำปลานิดนึงค่ะ ความหวานพอดี กลมกล่อมแล้ว ปิดไฟได้เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับไข่พะโล้ใส่กระดูกอ่อนหมู สีสันน่ากินนะคะ หอมด้วย นี่ค่ะ ทำง่ายๆ สบายๆ เครื่องปรุงสำเร็จรูป ขอบคุณที่รับชมนะคะ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ